สวัสดีครับกระผมนายคามินชะนแนนขอตั้งสัจจะอธิฐานบารมีครั้งที่342ประจำวันศุกร์ที่13พฤศจิกายนพุทธศักราช2563นี้นะโม,มตัตาาตสมมสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราชศสีสหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานางวรังคันธังศีวลีจจมหาเถรัง อหังวันธามิทูระโตอหังวันธามิทาตุโยอะหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังภรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิข้าพเจ้าในขามินชะแนนขอตั้งสัจจะอธิฐานบารมีครั้งที่342นี้ประจำวันศุกร์ที่13พฤศจิกายนพุทธศักราช2563นี้ขอยี้ขอข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศิริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ได้เถิดพระเจ้าค่ะ